จ้า วันนี้เราทำไก่ใต้น้ำกิน เดี๋ยวสิมาบอกเด้อค่ะว่า
เดี๋ยวเอา
ใส่อีหยังแน่ตำพริกสูตรอีหยังแน่ ไก่ใต้น้ำไก่บ้านแซ่บๆค่ะ ตักใส่ถ้วยไปกินข้าวแลงกันจ้า โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม
กับข้าวอะไรครับข้าวเหนียวข้าวเช้า ป้ามาแล้วป้า
เอาตะแคงน้ำตักใส่นะพ่อมึง เอาน้ำไปจ้ำน้ำ เอาน้ำไปจ้ำน้ำ
จัว
เออ นั่นล่ะ เทมาโลดเนี่ยก็จักสิจะขึ้นไปเฮ็ดหยัง กินกับข้าวเหนียวจ้ำน้ำแซ่บๆ
เมื่อเขาค่อยน้ำใส่ตอนเช้า
พอ พอแล้วพอแล้ว
ใส่ถังกระมังเอาไปใส่แล้ว
โอ้ตะกินค่ะ ไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำไก่บ้าน
บัวหยว
ตัวหนึ่ง ได้กินสองสามคาบ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินข้ามหนึ่ง้
พอแล ว กินกันหลายคนค่ะ
เพราะว่าเรากินดุ เพราะเรากินดุ
ตาแซ่บบ่ วิธีเด้อค่ะ ตำพริก กระเทียม หอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อย่าหวงเครื่องเด้อค่ะ ใส่หลายๆ แฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บแฮ่งหอม แล้วก็โขลกให้เข้ากัน เออ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ใส่พริกไทยเม็ดจักหน่อย เพราะมันหอม เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสลงไปในเครื่อง สับไก่ลงหม้อ แล้วก็เอาเครื่องลงค่ะ คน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  ให้มันเข้ากัน แล้วก็หวดน้ำจักหน่อย แล้วก็เอาน้ำตั้งเทิงหม้อจั่งซั้นเลยค่ะ ไปไก่ใต้น้ำ ไปเบิ่งวิธีเด้อ ตามนี้เลยค่ะ